บทที่ 2 รถฉันจะถูกชนที่ไหน ผมใจหายวูบกับคำถามของนายเหนือ ในใจคิดว่าควรจะบอกดีไหม ถ้าบอกเขาก็จะไม่ไปในที่เกิดเหตุ เขาจะไม่ตาย และจะไม่มีใครบริจาคอวัยวะให้ผม แต่หมอนี่ช่วยชีวิตนายไว้นะเว้ย และเมื่อกี้มันเพิ่งต่อยไอ้สิงห์จนหน้าหงายเพื่อปกป้องนาย ก็แสดงว่ามันไม่แย่มากอย่างที่นายคิด สมองของผมย้อนแย้งต่อต้านกันเอง ฉันไม่รู้รายละเอียดอะไรมากอะ่ะ เพราะฉันอยู่ที่โรงพยาบาล ผมโกหกหน้าตาย รู้สึกละอายใจเล็กน้อย แต่ผมต้องเอาตัวเองให้รอดก่อน ถึงจะช่วยคนอื่นได้ใช่ไหม เขาถูกรถชนใกล้ๆโรงพยาบาลที่ผมแอดมิด และเป็นโรงพยาบาลเดียวกันกับที่แม่ทำงานอยู่ แต่ผมบอกเขาไม่ได้ ผมไม่อยากตาย ถ้าผมตายอยู่ที่นี่ แม่จะรู้ได้ไงว่าผมตายแล้ว ที่แย่กว่านั้นคือ ถ้าร่างของผมในโลกปัจจุบันกำลังหลับเป็นเจ้าชายนิทราอยู่ล่ะ แม่จะอยู่คนเดียวได้ยังไง แถมอาจจะต้องเสียค่าห้องในโรงพยาบาลเพื่อรอให้ผมตื่น ทั้งที่วิญญาณผมคงไม่มีวันกลับไปได้อีก ผมลูบฝ่ามือตัวเองกับกางเกงขาสั้น นี่ผมเลวถึงขนาดจะไม่ช่วยให้เพื่อนรอดตายเลยเหรอเนี่ย แต่เขาไม่ใช่เพื่อนผม นายชกไอ้สิงห์ทำไมอะ ผมเปลี่ยนเรื่องคุย พวกเรานั่งกันอยู่บนชิงช้า มองดูผู้คนในสวนสาธารณะวิ่งออกกำลังกายกัน ผมออกกำลังกายหนักๆไม่ได้ แต่ถึงออกกำลังกายได้ก็ไม่ชอบอยู่ดี ชอบนั่งโง่ๆหน้าสวยๆริมสนามมากกว่าออกไปวิ่งไล่ลูกบอลเหมือนในนี่ อยากชกหมาในปากมันมานานแล้ว คำตอบของนายเหนือทำให้ผมแปลกใจหน่อยๆ ฉันนึกว่านายชอบเห็นมันแกล้งฉัน ขอโทษ พวกฉันมันงี่เง่าเอง อย่าคิดมาก เขาเอ่ยด้วยน้ำเสียงไร้อารมณ์ ฉันไม่คิดมากหรอก ฉันเป็นตุ๊ด แล้วไงอ่ะ หนักหัวกระบาลใคร เกิดมาสวยอ่ะ ผมยกมือขึ้นทำท่าปัดผมข้างหูที่ไม่มีอยู่จริง นายเหนืออมยิ้มอย่างเห็นขัน เป็นครั้งแรกเห็นเขายิ้ม ความจริงนายเก่งมากเลยนะ ทั้งเก่ง ทั้งกล้า เก่งอะไร ผมหันไปทางคนพูดอย่างงงๆ กีฬาก็เล่นไม่เป็น เรียนก็แค่พอผ่าน เพราะหยุดเรียนบ่อย เขาต่างหากที่ควรได้รับคำชม นายอะเก่งกว่าอีก เล่นกีฬาก็ได้เป็นตัวมง เรียนก็ได้เกรดดี ขนาดนั่งอยู่หลังห้องเหมือนไม่ใส่ใจอะไรมาก ยังทำข้อสอบได้คะแนนดีทุกครั้ง ฉันว่านายเก่งเพราะนายกล้าเป็นตัวของตัวเอง เขาใช้ขาโยกชิงช้าไปมา ปลายตามองผมตั้งแต่หัวจรดเท้า หมายถึงเป็นตุ๊ดน่ะเหรอ <laughs> ไม่เห็นจะยากอะไร ก็แค่พูดอย่างที่อยากพูด ทำอย่างที่อยากทำ ด่าใครก็ไม่ต้องกลัวใครจะด่ากลับ เพราะด่าไม่ทัน ตุ๊ดด่าไวกว่า <laughs> ผมหัวเราะ ภาษาอังกฤษที่ผมจำได้แม่นยำ และใช้ได้อย่างถูกต้องถูกเป้าหมายที่สุด เห็นจะเป็นคำผรุสวาท ถ้านายเป็นลูกของพ่อฉัน มีหวังถูกไล่ออกจากบ้าน เขาเอ่ยถึงพ่อขึ้นมา ถึงอย่างนั้นผมก็ยังไม่เอะใจอะไรมาก พวกเรานั่งอยู่ที่ชิงช้า จนกระทั่งตะวันใกล้ตกดิน ผมลุกขึ้น บิดตัวอย่างเกียจคร้าน เพราะหมดเรื่องคุย กลับไหม เบื่อแล้ว นายเหนือถาม ผมนึกว่าเขาอยากพิสูจน์ว่าผมย้อนเวลากลับมาจริงไหม ผมจึงเอียงคอนึกอย่างจริงจัง ก่อนจะตอบออกมาเท่าที่จำได้ พรุ่งนี้ วันพุธมีเรียนพละตอนเช้า โค้ชเอาถ้วยรางวัลมาให้ดู และประกาศชมเชยที่นายทำให้ทีมของโรงเรียนเราได้ถ้วยรางวัลที่1 โดดเรียนกัน ฮะ ผมเลิกคิ้วสูง นายเองก็ไม่ชอบเรียนพละเหมือนกันไม่ใช่เหรอ โดดเรียนกัน เดี๋ยวฉันไปรอรับนายที่บ้าน เอาที่อยู่ของบ้านนายมา เขาหยิบ iPhone ขึ้นกดแอปแผนที่ยื่นให้ผมกรอก ก็จริงอย่างที่นายเหนือบอก ผมเกลียดพละ ต้องเข้าเรียนวิชานี้ที่ไรก็ทำได้แค่นั่งแกร่วอยู่ริมสนาม ครั้นจะส่องหุ่นนักกีฬาในห้อง ก็ไม่มีใครหล่อสักคน นอกจากนายเหนือที่หุ่นแซ่บสุด แต่เขาเคยเป็นศัตรูอันดับหนึ่ง ผมจึงไม่อยากมอง กลัวรู้ตัวแล้วเขาจะเหิน แค่นี้สาวๆที่โรงเรียนก็เห็นเขาเหมือนเทวดาแล้ว ก็ได้ ผมกรอกที่อยู่ใส่หน้าจอโทรศัพท์ของเขา วันพุธ เปิดเปลือกตาขึ้นมาเจอแสงส่องเข้าเต็มๆ หัวผมก็ปวดจี๊ดต้องรีบลุกไปปิดม่านหน้าต่าง ผมเกลียดแสงแดดเพราะทำให้โรคลูปัสกำเริบ ผมเอื้อมมือหยิบเสื้อยืดสีดำสวมไว้ใต้แจ็คเก็ตสีเทาที่ยาวลงมาปิดทับกางเกงผ้าสีกากี แต่แทนที่จะหยิบกระเป๋านักเรียน ผมคว้าเป้ขึ้นมาพาดบ่าแทน ข้างในเป้มีแต่โทรศัพท์มือถือ กระเป๋าสตางค์และกุญแจบ้าน ไม่รู้เหมือนกันว่าในเหนือจะพาไปไหน แต่แอบดีใจเหมือนกำลังออกเดท ไม่แน่วันนี้อาจจะเป็นการออกเดทครั้งแรกและครั้งสุดท้ายของผม ถ้าผมต้องกลับมาเตือนไม่ให้นายเหนือขับรถออกจากบ้านในวันนั้นจริงๆ บางทีผมอาจจะเป็นคนที่ต้องตายแทน เช่นนั้นผมควรได้ทำสิ่งที่อยากทำและสนุกกับมันให้มากที่สุด วินยังไม่ไปโรงเรียนอีกเหรอลูก 7:30แล้วนะ เสียงตะโกนดังจากห้องครัว พวกเราอาศัยอยู่ในบ้านทาวน์เฮาส์2ชั้น ขนาดไม่เล็ก ไม่ใหญ่ แต่อยู่ในทำเลดี ใกล้โรงพยาบาลที่แม่ทำงาน ไปแล้วครับ ไปแล้ว ผมเดินเข้าไปกอดแม่ ถ้าผมกำลังจะตายจริงๆ ก็แสดงว่าผมจะได้กอดแม่อีกเพียงแค่5 วัน ผมจึงอยากกอดแม่ให้นานที่สุด ผมรักแม่ครับ ผมหอมแก้มแม่ฟอดใหญ่ ตายละ แม่ยังไม่ได้อาบน้ำ ตัวยังเหม็นอยู่เลย และเนี่ยทำไมไม่เอากระเป๋านักเรียนไป แม่ช่างสังเกตเสมอ วันนี้เรียนพละครับ ใกล้จบแล้ว ครูไม่ค่อยสอนอะไรเท่าไหร่ ผมรีบวิ่งออกจากบ้านเพื่อไม่ให้แม่ถามอีก เดี๋ยวถูกจับได้ แม่ทำหน้างงๆ แต่หันกลับไปทำอาหารต่อ เพราะไม่รู้ตารางเรียนของลูก รถของนายเหนือมารับตรงเวลา ผมวางกระเป๋าเป้ไว้ข้างตัว พลันถอดแจ็คเก็ตออก ส่วนเขาสวมเสื้อเชิ้ตสีน้ำเงินเข้ม เล่นลวดลายด้วยแถบข้างตัว กับกางเกงยีนลีวายทรงกระบอกสีดำ นายเหนือสวมชุดแฟชั่นแบบนี้ดูเหมือนนายแบบจากนิตยสาร ดูเท่กว่าสวมเสื้อยืดหรือใส่เสื้อกีฬาตอนอยู่ในโรงเรียนหลายเท่า นายแต่งตัวออกจากบ้านมาอย่างนี้เหรอ ผมถามอย่างแปลกใจ อยู่อพาร์ตเมนต์คนเดียวไม่มีใครสนใจอยู่แล้ว ผมก็ลืมนึกไปว่าเขาเป็นเด็กไทยจากภาคใต้ มาอยู่อเมริกาได้3 ปีกว่า ซึ่งเขาต้องมาเริ่มต้นเรียนซ้ำชั้นอยู่เกรด10 หรือก็คือม.4 เขาจึงอายุมากกว่าทุกคน ทำไมนายพูดภาษากลางชัดจัง ลืมไปเลยว่านายเป็นคนยะลา คนใต้ต้องพูดเหนือทุกคนเหรอ เขาถามโดยไม่หันมามอง เพราะกำลังพยายามจะเปลี่ยนเลนขับขึ้นทางด่วน ไม่รู้เหมือนกัน ผมยักไหล่ ก็เคยเห็นในทีวี พวกตลกที่เป็นคนใต้ก็จะพูดเหน่อหน่อย แม่ฉันไม่ใช่คนใต้ เป็นคนนนทบุรี แต่งงานกับพ่อถึงย้ายไปอยู่ยะลา เพราะงั้นสินะ นายถึงไม่ชอบพวกฉันน่ะ ผมพยายามหาเหตุผลทำความเข้าใจว่าทำไมเมื่อก่อนเขาถึงดูเหมือนรังเกียจผมเหลือเกิน มีหลายคนเล่าว่าวัฒนธรรมของชุมชนทางใต้ ไม่ค่อยเปิดรับกลุ่ม LGBT+ เท่าไหร่นัก ฉันบอกเมื่อไหร่ว่าไม่ชอบพวกนาย เขายกคิ้วข้างหนึ่งเป็นคำถาม พวกฉัน ฉันหมายถึงพวกคนมีความสุขเกินเหตุอย่างฉัน ผมอธิบายเพื่อไม่ให้เขาเข้าใจผิด ฉันรู้ว่านายหมายถึงอะไร ฉันไม่เคยรังเกียจพวกนาย คราวนี้เขาตอบกลับมาเร็วมาก จนผมอดประหลาดใจไม่ได้ ที่ฉันถูกส่งมาให้เรียนที่นี่ก็เพราะฉันชอบผู้ชาย ผมอ้าปากค้างกับคำสารภาพของเขา ตลอดเวลาผมคิดว่านายเหนือไม่ชอบผม เพราะเขาเป็นพวกกลัวตุ๊ดแต๋ว แต่กลายเป็นว่าเขา นายเนี่ยนะ ผมรู้สึกผิดหน่อยๆที่แอบดีใจว่าไม่ใช่ผมคนเดียว ที่รู้สึกว่าตัวเองผิดปกติกว่าคนอื่น นายเหนือก็เหมือนผม ไม่แน่ ชีวิตเขาอาจจะทุกข์ยิ่งกว่าผมซะอีก อย่างน้อยๆ แม่ก็ยอมรับในสิ่งที่ผมเป็นมาตั้งแต่ผมบอกแม่ครั้งแรกว่า อยากซื้อตุ๊กตาฮัลโหลคิตตี้มานอนกอด ฉันไม่เคยบอกเพื่อนคนไหนมาก่อน ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงบอกนาย อาจจะเป็นเพราะนายบอกว่าฉันกำลังจะตาย ก็เลยไม่รู้จะปิดไปทำไม เขากำพวงมาลัยรถแน่นเมื่อพูดถึงเรื่องตาย บางทีพวกเราอาจจะเปลี่ยนชะตาได้ก็ได้ บางทีที่ฉันย้อนเวลามาก็เพื่อมาช่วยนาย ผมก้มหน้า ไม่แน่ใจว่าตัวเองอยากช่วยเขาจริงไหม ฉันเห็นในความฝัน ฉันนอนตายอยู่ในรถ นายเหนือครางเสียงต่ำ ฮะ ผมหันไปมอง ไม่แน่ใจว่าฟังผิดหรือเปล่า ฉันบอกว่าฉันฝันเห็นว่าตัวเองตายเพราะรถคว่ำ ไม่ใช่แค่ฝันครั้งเดียวด้วย หลายครั้ง วันนั้นที่นายพูดถึงเรื่องรถคว่ำ ฉันถึงตกใจ ขอโทษทีที่ไล่นายออกจากรถ ฉันไม่ได้โกรธนาย เพียงแต่ตอนนั้นมันช็อก นายเหนือเหยียบคันเร่ง ขับขึ้นทางด่วนโดยที่ยังไม่ยอมบอกว่าจะพาผมหนีโรงเรียนไปไหน นายจะพาฉันไปไหนถ้าเรื่องที่นายพูดเป็นความจริง ฉันก็มีเวลาอยู่อีกแค่5 วัน เขาแอบถอนใจเบาๆ ตอบไม่ตรงคำถาม ผมไม่อยากถามซ้ำ จึงนั่งมองไปนอกหน้าต่างเงียบๆ กฎของการกลับมาในอดีตคือห้ามเปลี่ยนอนาคต แต่ผมไม่ได้เข้ามาในอดีต ผมกลับมาในอดีต ผมไม่แน่ใจว่าผมมีหน้าที่ทำอะไร หรือผมสามารถเปลี่ยนดวงชะตาพวกเราได้ไหม ถ้าเปลี่ยนแล้วอะไรจะเกิดขึ้น จะเกิดเป็น Butterfly Effect หรือทฤษฎีผีเสื้อขยับปีกหรือเปล่า ที่รู้ตอนนี้คือ นายเหนือไม่ได้ขอร้องให้ผมทำอะไรมาก แค่ขอให้อยู่เป็นเพื่อนกันก่อนตาย ผมคิดแค่ว่าได้ทำอะไรเล็กๆน้อยๆให้กับคนที่กำลังจะเป็นคนให้ชีวิตใหม่กับผม ก็ไม่น่าจะเสียหายอะไร ไม่ว่าผมหรือเขาที่ต้องตาย อย่างน้อย ตอนนี้ผมก็มีเพื่อนคุยที่ปรับทุกข์ได้ ข้อดีของการได้รู้จักกับนายเหนือคือ เขาเป็นเพื่อนที่ผมไม่สนิทสักเท่าไหร่ ถ้าเราต้องจากกัน ผมคงไม่เสียใจมาก ในขณะเดียวกันเราสองคนก็ไม่ใช่คนแปลกหน้าจนคุยกันไม่รู้เรื่อง นายเหนือไม่ตอบคำถามว่าจะพาผมไปที่ไหน จนกระทั่งรถเก๋งจอดอยู่ในลานจอดรถของโรงพยาบาลที่แม่ทำงานอยู่ มาที่นี่ทำไมอ่ะ ผมเปิดประตูรถ เดินตามเขาขึ้นลิฟต์ไปห้องผู้ป่วยชั้นบนสุด โชคดีที่วันนี้แม่ไม่อยู่เวร ไม่งั้นผมซวยแน่ ถ้าแม่รู้ว่าผมโดดเรียน แม่ของนายเป็นหมออยู่ที่นี่ใช่ไหม นายเหนือถาม ผมพยักหน้ามองไปรอบๆตึกเพื่อให้มั่นใจว่าไม่มีเพื่อนแม่เห็นผม เขาเซ็นชื่อเข้าเยี่ยมคนไข้ที่เคาน์เตอร์พยาบาล จากนั้นก็เดินผ่านห้องผู้ป่วยไปทีละห้อง จนไปหยุดหน้าห้องที่มีป้ายชื่อเขียนว่า ก.พานุรังสีไพศาล เป็นภาษาอังกฤษ ติดอยู่หน้าห้อง นามสกุลไม่คุ้น แต่พอพวกเราเปิดประตูห้องเข้าไป ผมก็จำได้ทันทีว่าท่านคือแม่ของนายเหนือ คนที่เซ็นชื่อมอบอวัยวะของลูกชายให้ผมในวันนั้น แม่ครับ นี่คือวินครับ นายเหนือแนะนำผู้เป็นมารดาลุกขึ้นจากเตียง ยิ้มให้ผมด้วยใบหน้ามีความสุขจนผมฉงน เพื่อนคนนี้แหละลูกที่นายเล่าให้แม่ฟังบ่อยๆ เล่าให้ฟังบ่อยๆ เล่าให้ฟังบ่อยๆ ผมทำหน้าเหลือหลา นายเหนือจะมาพูดถึงผมให้แม่เขาฟังทำไม ผมมองหน้าเขาเป็นคำถาม แต่เจ้าตัวทำหน้าตาไม่รู้ไม่ชี้ ผมจึงหันไปถามป้าการดาแทน เล่าเรื่องอะไรครับแม่ เรื่องดีหรือเปล่า ไม่รู้ทำไม ถึงจะเคยเห็นท่านในมิตินี้เป็นครั้งแรก แต่กลับรู้สึกเหมือนคุ้นเคยกันมานาน ทั้งที่เคยคุยกันแค่ครั้งเดียว ตอนฟื้นขึ้นมาหลังจากการผ่าตัดประสบผลสำเร็จในมิติของผม เล่าว่าวินน่ารัก พูดเก่ง ป้าการดาตอบ ทำเอาคิ้วของผมเชิดสูงด้วยความประหลาดใจ นายเหนือเนี่ยนะพูดว่าผมน่ารัก แม่ฟังผิดหรือเปล่าครับ เขาอาจจะพูดว่าหน้าหมั่นไส้และแม่ฟังผิดมากกว่าครับ ท่านปิดปากหัวเราะ คงนึกว่าผมพูดเล่น บอกแล้วว่าฉันไม่เคยเกลียดนาย นายเหนือกระซิบเดินเข้าไปนั่งอยู่ข้างๆป้าการดาเพื่อให้ผมนั่งที่โซฟาฝั่งตรงข้าม พวกเรานั่งคุยกันอยู่พักใหญ่แต่ส่วนใหญ่ป้าการดาจะเป็นฝ่ายชวนคุยมากกว่า ก่อนหน้านี้ตอนแม่เล่าว่ารู้จักป้าการดาผมก็นึกว่าพวกท่านรู้จักกันที่วัดเพราะอยู่เมืองเดียวกัน กลับกลายเป็นว่าแม่เป็นหมอเจ้าของไข้ของท่าน ป้าการดาเป็นมะเร็งทำคีโมหลายครั้งแต่ก็ยังไม่สามารถหยุดเซลล์เนื้อร้ายได้ ครั้นมาเจอแม่ผมซึ่งเป็นคนไทยเหมือนกันจึงสนิทกัน พอป้าการดารู้ว่าผมเรียนอยู่ที่เดียวกับนายเหนือ ก็ยิ่งพูดถึงผมบ่อยขึ้นเพียงแต่นายเหนือไม่เคยพาผมมาหาแม่เขามาก่อน ส่วนผมไม่รู้จะคุยเรื่องอะไร เลยเล่าความ popular ของลูกชายของท่านให้ฟัง ผมเองก็นึกไม่ถึงว่ารู้เรื่องของนายเหนือเยอะถึงขนาดเล่าได้เป็นชั่วโมงชั่วโมง ผมนึกถึงใบหน้าของป้าการดาตอนเจอท่านครั้งแรก ใบหน้าอิดโรยเศร้าหมองอาจจะไม่ได้เกิดจากการร้องไห้ที่ต้องสูญเสียลูกชาย แต่คงเกิดจากโรคประจำตัวร้ายแรงนี้ด้วย วันนี้แม่ดูสดใสมาก สงสัยเพราะฉันพานายมาหา นายเหนือกล่าวตอนพวกเราเดินขึ้นรถหลังจากออกมาจากห้องผู้ป่วย ความจริงคนที่รู้ว่าตัวเองกำลังจะตาย ก็มีไม่กี่อย่างที่อยากทำการได้บอกลาครอบครัว และเลิกยุ่งเรื่องของคนอื่นน่าจะเป็นอันดับต้นๆนายเล่าเรื่องฉันให้แม่ฟังทำไมอ่ะ ผมอดสงสัยไม่ได้ ฉันเห็นนายดูมีความสุขไม่มีอะไรต้องปกปิดเป็นตัวของตัวเอง แม่ฟังเรื่องของนายบ่อยเข้าก็เลยบ่นว่าอยากเจอนายสักครั้ง วันนี้ก็เลยพานายมาให้แม่เห็นหน้า ขอโทษนะที่ไม่ถามก่อนจะพามา คำตอบของเขาทำให้ผมแปลกใจมาก นี่เป็นครั้งที่สองที่ได้ยินว่าเขาชื่นชมผม พูดครั้งแรกผมคิดว่าเขาพูดไปตามมารยาท แต่คราวนี้แตกต่างกันมาก นายเหนือเล่าเรื่องของผมให้แม่เขาฟังผมรู้สึกเหมือนเป็นคนพิเศษขึ้นมาทันที แถมก่อนพวกเราจะออกจากห้องคนไข้ เขายังหยิบโทรศัพท์ออกมาถ่ายรูปเซลฟี่ของพวกเรา3คนเก็บไว้ด้วย แม่ของนายเหนือยังบอกให้ลูกชายส่งรูปของพวกเราเข้าเครื่องของท่าน ผมเห็นแล้วอดอมยิ้มความน่ารักของสองแม่ลูกไม่ได้ ไปไหนต่อ ผมเปลี่ยนเรื่อง หิวไปหาอะไรกินก่อน นายเหนือเลี้ยวรถไปหาร้านอาหารด้านหลังโรงพยาบาล อยากกินอะไรอ่ะ เขาหันมาถาม ผมนึกถึงวัฒนธรรมในชุมชนของเขาที่ไม่กินหมูจึงเลี่ยงร้านที่มีหมู ต้องเป็นอาหารที่ราคาไม่แพงและผมกินได้ สุดท้ายก็คิดไม่ออกจึงยกให้เขาเป็นฝ่ายเลือก อะไรก็ได้ นายเหนือขับรถไปร้านอาหารจีนหน้าร้านมีเป็ดย่างกับหมูแดงหมูกรอบห้อยอยู่ในตู้กระจกใส เขาสั่งบะหมี่หมูแดงใส่หมูกรอบเยอะๆเฉย นายกินหมูได้เหรอ ผมอ้าปากค้าง หลงขับรถผ่านร้านน่ากินหลายร้าน เพราะคิดว่าเขากินไม่ได้ แม่กิน ฉันเลยชอบแอบพ่อกินเป็นเพื่อนแม่ น้ำเสียงเขาเหมือนเด็กซนๆที่สารภาพว่าแอบขโมยกินลูกอมในโถแก้วของคุณยาย พ่อนายไม่ว่าเหรอ ก็เหมือนคนไทยภาคอื่นๆนั่นแหละ มีกฎห้ามไม่ให้ดื่มสุรา ก็มีคนดื่มกันเยอะแยะ ความจริงสาเหตุที่ไม่ควรกินหมู เพราะหมูเป็นสัตว์สกปรก ถ้าไม่อดอยากจริงๆก็อย่ากินหมู มีไขมันแล้วก็พยาธิเยอะ แต่ตอนนี้มีสัตว์อะไรที่ไม่มีพยาธิบ้างล่ะ ถ้าปรุงไม่สุกก็อันตรายทั้งนั้นน่ะ นายเหนือยักไหล่ ผมพยักหน้ารับรู้ซึมซับความรู้ใหม่ๆ ส่วนอาหารที่ผมสั่งคือข้าวเปล่ากับไข่ต้ม ทำไมกินแค่ไข่ต้มอ่ะ สั่งอย่างอื่นอีกไหม สั่งเป็ดย่างไหมที่นี่ทำอร่อยนะ เดาออกแหละว่าอร่อย ดมกลิ่นก็รู้ แต่ผมส่ายหัว กินไม่ได้ มันเค็ม จริงๆแล้วคือแพงด้วย อย่างอื่นล่ะ เขาหยิบเมนูมาให้ผมดู ผมไล่ดูผ่านๆก็ส่ายหัวอีก กินกระเทียมกับของมันๆไม่ได้ งั้นโจ๊ก คราวนี้ผมไม่ตอบ แค่แสยะยิ้มออกมา เพื่อนในกลุ่มจะรู้ว่าผมกินอาหารเค็มไม่ได้ เพราะฉะนั้นผมจะระวังมากเป็นพิเศษ เวลากินอาหารนอกบ้าน หรือร้านอาหารที่ไม่คุ้นนอกจากของโปรดที่อยากกินจริงๆ นายนี่กินยากยิ่งกว่าฉันอีก เขาบ่นงึมงำ ไม่คิดว่าคืนนั้นนายเหนือกลับไปอ่านข้อมูลโรคลูปัส และส่งข้อความมาหาผม พรุ่งนี้เลิกเรียนไปเล่นเกมที่อพาร์ตเมนต์ฉัน เดี๋ยวทำอาหารให้กิน คนอย่างนายเหนือเนี่ยนะ จะเข้าครัว จะกินได้เปล่า ผมตอบกลับด้วยอีโมจิรูปมือสองข้างจับแก้ม ทำท่าทางกลัวสุดขีด แต่หน้าจริงกลับนอนดูโทรศัพท์อมยิ้มแก้มปริ ไม่คิดว่าชีวิตนี้จะมีผู้ชายทำอาหารให้กิน ขนาดพ่อยังไม่เคยเข้าครัวทำให้กินเลยสักครั้ง รับรองว่าไม่มีของเผ็ด ของเค็ม ของมัน ของไม่สุก แป้ง น้ำตาล เขาค้นข้อมูลจากเฮียกู Google มาดี สรุปว่าไม่เหลืออะไรที่กินได้ 555 ฉันจะทำของที่นายกินได้ ผมกับนายเหนือส่งข้อความคุยกันจนถึงดึก ไม่ได้ว่าเราจะมีเรื่องคุยกันมากมาย ทั้งเรื่องที่เขาชอบเล่นเกมเหมือนผม และเรื่องที่ครั้งหนึ่งผมเคยลงสมัครเลือกตั้งเป็นประธานนักเรียน ที่เขายืนยันว่าเขาเลือกผม นายพูดอภิปรายได้ดี ฉันพูดด่าพวกนาย ผมพูดถึงเรื่องการบูลลี่ในกลุ่มเด็ก LGBT+ ในโรงเรียน ยกตัวอย่างคดีที่ไอ้สิงห์ชอบแกล้งผม บางทีมันยุให้เพื่อนผู้ชายมากระโดดปล้ำผม มีแต่เด็กเอเชียที่เล่นกันแบบนี้ อภิปรายไปก็แอบด่าในเหนือไป เพราะเขาไม่เคยต่อว่าเพื่อน ได้แต่มองผมอย่างเหยียดๆทำให้ผมยิ่งโมโห ไม่ได้เหยียดนาย แค่ขี้เกียจฟังไอ้สิงหาเรื่องนาย เลยเดินหนี ไม่อยากยุ่ง เสียใจด้วยที่นายไม่ได้ตำแหน่ง ดีแล้วที่ไม่ได้รับเลือก เพราะถ้าได้ก็ไม่รู้จะช่วยเพื่อนนักเรียนได้ไง บอกตามตรงว่าที่สมัครเพราะอยากขึ้นไปด่าพวกนายล้วนๆ ผมสารภาพ นายเหนือส่งอีโมจิหน้าหัวเราะกลับมา ตามมาด้วยการ์ตูนเป็นรูปนินจาโค้งคำนับมีตัวอักษรเขียนว่า sorry คืนที่3ในมิตินี้เป็นคืนแรกที่ผมอธิษฐานให้ตัวเองตื่นบนเตียงเดิม เตียงที่บ้านของผม วันพฤหัสบดี มิตรภาพระหว่างผมกับนายเหนือในมิตินี้ดีมาก มากจนผมเสียดายที่ทำไมไม่ลดทิฐิคบเป็นเพื่อนกับเขาก่อนหน้านี้ ทั้งที่เป็นคนไทยเหมือนกันแท้ๆ พวกเราไปโรงเรียนกันตามปกติ นายเหนือแลกที่นั่งกับคนข้างหลังผม ทำให้ผมนั่งหน้าแดงตลอดคาบเรียน แถมยังช่วยผมตอบคำถามครูอีก ความจริงไม่ต้องช่วยก็ได้ เพราะผมยังจำคำตอบได้ทุกข้อ แต่รู้สึกดีที่รู้ว่าเขาพยายามช่วย เลยแกล้งทำเป็นไม่รู้ ตอนบ่ายพวกเราถูกครูใหญ่เรียกไปสอบสวนเรื่องที่ไอ้สิงห์ถูกนายเหนือชก ผมเป็นพยานว่าไอ้สิงห์มาด่าผมก่อน ท่านจึงสั่งให้จับมือเลิกรากันไป ไม่งั้นต้องเรียกผู้ปกครองมาโรงเรียน แต่แม่ของนายเหนืออยู่โรงพยาบาล และพ่ออยู่เมืองไทย ผู้ปกครองของเขามาพบครูใหญ่ไม่ได้อยู่ดี ทำไมพ่อของนายไม่มาอยู่ดูแลแม่นายที่โรงพยาบาลน่ะ ผมสงสัยตั้งแต่ไปเยี่ยมป้าการดาแล้ว แต่ไม่กล้าถามต่อหน้า แม่ยืนยันว่าจะอยู่โรงพยาบาลที่เนี่ย พ่อเลยไม่ตามมา อ๋อ นึกว่าพ่อนายจะมาเยี่ยมบ้างอะไรบ้าง นายเหนือก้มหน้าราวกับกำลังคิดว่าจะเล่าให้ผมฟังดีไหม ถามไปงั้นแหละ ไม่เล่าก็ได้นะ ผมกล่าวอย่างเกรงใจ พ่อมีเมียอีก2 คนอยู่ที่บ้าน น้ำเสียงของเขาฟังดูไม่ค่อยสบอารมณ์ ผมเองก็อยู่กับแม่แค่2 คน ไม่เคยนึกว่าต้องมีพ่อ เขาเลือกจะออกไปจากชีวิตของพวกเราเอง ตอนเขาอยู่กับพวกเราก็มีผู้หญิงอื่นเหมือนกัน ถึงขนาดเคยพามาแนะนำให้ผมรู้จักที่บ้าน ตอนแม่ยังอยู่เวรที่โรงพยาบาลด้วย พอผมบอกแม่ แม่ก็บอกเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ ไม่อยากให้ผมเข้ามายุ่ง หลังจากนั้นไม่นาน พ่อก็ขนของออกจากบ้านไป ไม่มีเสียงทะเลาะวิวาทกันหรืออะไรทั้งสิ้น โตขึ้นผมถึงรู้ว่านี่เป็นวิธีที่ผู้ใหญ่เขาทะเลาะกัน ปิดห้องทะเลาะกันเงียบๆ ไม่ให้เด็กรับรู้ หลังเลิกเรียนผมเดินตามนายเหนือไปขึ้นรถ ไอ้สิงห์เข้ามาโวยวายกับนายเหนือว่าทำไมเข้าข้างไอ้ตุ๊ดอย่างผม อยากเป็นแบบพวกมันบ้างหรือไง เป็นหรือไม่เป็นอ่ะเป็นเรื่องของฉันเปล่าวะ นายเหนือตอบกลับ มองละไอ้พวกอาถั่วดำจะอ้วก พวกมึงอ่ะทำให้คนที่เนี่ยดูถูกคนไทย ไอ้สิงห์หันมาด่าทั้งผม ไม่กล้าด่านายเหนือตรงๆ คงเพราะกลัวถูกต่อยอีกหมัด นายไปรอในรถก่อนปะ นายเหนือสั่ง ยังไม่ต้องไปวันนี้ก็ได้ ผมกระซิบกลับ ไอ้สิงห์แค่ไม่ต้องการเห็นผมอยู่กับนายเหนือ ถ้าผมเป็นเขา ผมก็คงโมโหเหมือนกัน สองคนนี้เป็นเพื่อนรักกันมานาน อยู่ๆผมก็มาเป็นต้นเหตุให้พวกเขาทะเลาะกัน เป็นใครก็โกรธ เดี๋ยวให้ฉันเคลียร์เอง นายเหนือยื่นคำขาด ผมจึงจำใจต้องเดินเข้าไปนั่งรอในรถ ทั้งคู่คุยกันอยู่ไม่กี่ประโยค นายเหนือก็เดินกลับมาที่รถ เปิดประตูฝั่งคนขับ สตาร์ทรถแล่นออกไปโดยไม่มองหน้าเพื่อนที่ยืนกัดฟันกรอดด้วยสีหน้าเคียดแค้น บรรยากาศมาคุแผ่กระจายทั่วรถอยู่พักหนึ่ง ทั้งผมและเขาปิดปากเงียบสนิท จนกระทั่งผ่านไปเกือบครึ่งชั่วโมง ผมก็ทนไม่ไหว เอ่ยถามขึ้นมา ทำไมนายต้องมาทำดีกับฉันน่ะ ก่อนวันที่นายเหนือจะตาย ผมเคยเกลียดเขามาก เกลียดทั้งเขาและไอ้สิงห์ แต่ทำไมตอนนี้เขามาทำดีกับผม เพื่อให้ผมบอกว่าเขาจะตายที่ไหนหรือเปล่า ฉันเคยทำไม่ดีกับนายเหรอ นายเหนือเหยียบคันเร่งเพื่อให้ทันไฟแดง และเขาก็ขับฝ่าไฟเหลืองไปได้สำเร็จ พวกนายจับฉันขังมาในห้องน้ำผู้หญิงอ่ะ ผมฉุนกึกขึ้นมาอีกครั้งพูดถึงเรื่องอดีต ฉันไม่ได้เป็นคนทำ ไอ้สิงห์ทำ แต่นายก็ไม่ช่วย ผมตัดพ้อ ไม่ช่วยก็คือสมรู้ร่วมคิด นายเหนือหุบปากเงียบไม่พูดอะไร ฉันเคยถูกไอ้สิงห์แก้ผ้า เอากางเกงไปซ่อน มีแค่อนิสที่วิ่งไปฟ้องครูใหญ่ พอครูใหญ่มา นายถึงเอากางเกงมาคืนฉัน ฉันไม่รู้ว่าเป็นของนายจนกระทั่งครูใหญ่ประกาศหาตัวไอ้สิงห์ถึงรู้ว่ามันไปก่อเรื่องมา ฉันก็เลยไปหยิบกางเกงของนายออกจากถังขยะ เอาไปคืนให้ นายเหนือแก้ตัว ตอนนายเหนือเอากางเกงมายื่นให้ผม ผมคิดว่าเขาบอกให้ไอ้สิงห์มาขโมยกางเกงผม และเขามาคืนให้ เพราะครูใหญ่ประกาศจะเอาเรื่องกับคนทำ ฉันไม่รู้เรื่องที่ไอ้สิงห์แกล้งนายจริงๆ ฉันสาบานได้ ฉันแค่เห็นมันเดินไปที่ถังขยะ ทำลับๆล่อๆก็เลยเดาออก อะไรคือเรื่องจริง ผมเริ่มสงสัย นายเหนือเป็นคนบริสุทธิ์จริงๆ หรือเขาแก้ตัวเพื่อให้ผมบอกสถานที่ที่เขาจะตายกันแน่